กินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านำกันจ้า พิเศษกุ้งแห้งจ้า มาจ้า มาเริ่มกันเลยจ้า ใช้กะปิกุ้งหวานนะคะ แล้วก็กะปิแกงจ้า เราจะคั่วกะปินะคะ ให้เป็นลักษณะนี้เลยนะจ้า แห้งไม่ติดกระทะเลยค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำลงไปจ้าละลายจ้า อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงกับกระเทียมจ้าโขลกรวมกันนะจ้าก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปนิดหน่อยจ้า นี่คั่วแบบนี้เลยนะคะ เติมน้ำจ้า อันนี้ก็จะเป็นกุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งลงไปด้วย ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า หอมจนไทบ้านย่างมาซองเบิ่งเด้อจ้าว่าเฮ็ดหยัง หอมนัวมากเลยจ้าคุณนะพริกสดลงไป ผงชูรสค่ะ น้ำตาลจ้า ผสมให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเด้อค่ะ น้ำปลาร้าซาวกุ้งแห้งของเราจ้า หอมนัวเลยจ้า มาเลยค่ะ ข้าวปุ้นซาวค่ะ ใบผักบุ้งจ้า ก้านผักบุ้งจ้า กระเฉดจ้า ดอกผักกันจองค่ะ ใบแมงลักจ้า ผักชีลาวจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าแล้วจ้า และผักลวกผักสดนะคะ ดูน้ำซาวแล้วจ้า เป็นน้ำซาวกุ้งแห้งจ้า น่ากินบ่ค่ะ น่ากินบ่ นี่ แต่ว่าเราทำแบบอ้วนตัวเข้มข้นจ้า ใส่กุ้งแห้งลงไปนำ นี่เห็นบ่เนี่ย บักโดดแบบโหดร้ายเลย ดูสิจ้า <laughs> เมนูเพื่อสุขภาพเลยจ้า ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าของเราค่ะ